แม่นบ่
ได้อยู่บ่ลูก
เพิ่ง ทักสายตัวนี้ก่อนนั่นแหละ ตะกร้าเหลี่ยม สายเปียซี
สี่
เป็นยกมา
อ๋อ คงเจ้านี้ร่วมกัน
แม่น
ไป
เรื่องนั้นปีร้าบอกป้าแล้ว เร็วๆนะ ให้รู้เรื่องว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่
พนักงานแขกตรง
อายุมันไปแพ็คของมันบ่มา
ยาว
กวน
ตัวนี้สิประมาณยาว50เด้อ
55แล้ว
ยาว55ใช่ไหม
ต่อหรือถัก ถัก
ค่ะ
ถ้าถักมันก็จะได้ตัดตรง ก็จะได้ตัดขนาดนี้ถัก
พอแล้วลูกพอแล้วครับ
โอ้ย
ไอเอาเทียบไซส์กับว่าเอาเด้มันไม่มีชื่อ
เดี๋ยวพี่ส่งไปสาย
พนักงานแพ็คเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ให้ก็บ่เอาผมนะตอนนี้
มาเขาจะให้เบิ่งบ่เบิ่งหวะ
ขี้บนหลังคา
หัวโฟมมากล่องจักหน่อยก็เนอะเอากาแฟกัน หาหยังลูก หืม
หาอะไรนะครับ ชิวชิว
หาไม่เชียงไม่เชียงไม่เชียง เฉียง
อ๋อแนวตัด
หาไม่เฉียงเฉียงเฉียง
ไม่เชียงจริง ไม่เอาลูกเดี๋ยวมันปาดมือเดี๋ยวแม่ตัดให้ตัดตรงไหนครับเดี๋ยวตัดให้ อ๋อมันชิดแล้วใช่ไหม เสร็จ
เรียบร้อยยัง
พอยังพอละพอละแปะแค่นั้นพอเยอะเกินเยอะเกิน เบิร์ดเปิดหมวดของใหญ่พอแล้วลูกแปะแค่นั้นพอพอ พอแล้วแค่นี้ แพ็คจะส่งอะไรนั่นน่ะ พอแล้วสกอตเทปยายจะหลุดยายจะไม่มีแปะกล่องส่งของลูกค้าพรุ่งนี้ โอ้มันเหลือนิดเดียวเองนั่นน่ะ ตัดเนาะ ตัดเลยเนาะพอละ พอแล้วอย่าเล่นของยายนะคะเดี๋ยวยายไม่มีแปะของส่งลูกค้าพรุ่งนี้เนาะ โอเค พอแล้วไป ข่อยมาอันนี้ก็เจ้าข่อยก็ลืมเบิดว่าสีที่ข่อยมาเอามันมีสีหยังเนี่ย
มาลืมอีกจักบาท มาลืมอีกจักบาทนี่จับกล่องมาซูมเข้าหม้องตอก ยกกล่องมาเลย
ใช้เทปใส่ด้วยนะครับ ไม่สวย ทำไมเลยครับ ทำไมแกให้ดูหน่อยครับ เลยครับ แล้วก็ครับ แล้วครับ
เยอะไปเลย
เอายกขาให้เบิ่งขา13 มิลที่เราใส่ประจำ แล้วลูกค้าว่าเราบ่ใส่
อืม
คือขา13 มิล
ซูมกล่องเข้ามา
ซูมอยู่นี่ใกล้ๆละ เพิ่นสิไปผ่าเขาแม่นบ่
อืมไปผ่าเนาะ ตั้งไว้มันก็
บ่แม่นลูกสาวจะบอกให้ไปหับพุ่นมันก็บ่โทรมาก็แล้วแต่มันแหล้ว มันก็บ่ทักหาข่อย
อืม เนี่ยเห็นเขากลัวมันเขาบ่
เออ
แต่ลองโทรหามันเบิ่ง
สต็อปไปติของเจ้า
ของเจ้าแม่
โอ้ เพิ่นก็ทักหาแต่แม่เพิ่นเพิ่นบ่ทักหาป้า
ก็ใกล้สิเลิกแล้วนะให้มันมารถโดยสาร
เออ มาโลดหั่น
บ่แล้วแม่ไปรับกับอาหารเกิด
ติดสายไผน้อลูกสาวข่อย
จะโทรหยัง
โทร Messenger
Messenger มันโทรบ่ติดโทรธรรมดา
มันโทรมาแล้ว ฮัลโหล ฮะ ก็อยู่บ้านแล้ว โอ้ยก็ของเจ้าบ่โทรมาบอกล่วงหน้าเว้ย เจ้าบ่ทักมาบอกแต่โดนๆพู้น
จะให้ไปรับเหรอ
สิให้ไปหับ สิให้ไปหับบ่ แม่น
รถบ่มาแล้วบ่รถ
รถ บ่แล่นล่ะซั่นติ รถบ่มาแล้วบ่ปานนี้4 โมงแล้ว
รถก็บ่ไปเลยแหละ
ฮะเป็นหยังเกาะ บ่โดนดอก4 โมงแล้วอีก
ไม่ว่างวันนี้ไม่ว่าง
10 นาทีหนึ่ง
วันนี้งานยุ่งไปไม่ได้มารถ
อืมกลับรถหั่นล่ะมื้อนี้ แม่กับป้างานหลาย โนโนนะไม่เล่นนะลูกเดี๋ยวมันบาดมือเลือดออกนะเห็นไหมตอนนั้นน่ะเลือดไหล
ไปตลาดตั้งแต่บ่าย 3 ต้องหาประกาศ
เราไม่เคยเชื่อบอก
ฮะ
ไม่ใช่ ไม่
มันคือมีดคัตเตอร์
ไม่ก็ทำไม่ใช่ก็บอกเยอะสุดหมอ
อืม
ไม่ใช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 ่ไม่บอก
โอ้ใช่ใช่ใช่
โลกตรงนี้ทำได้เชียงได้บอก
ครับ
จะถามหาเมียมันจึงนึกว่าจะสิไปเฮ็ดสงครามผู้ใด
เออเฮาก็ลืมยายนั่นเลยดินี่ยายอิง ที่เราโทรมาหมู่บ้านนี่ที่เราเจียวหัวแรงหั่น เราโอนตังแล้ว
เอา
โยนอยู่ในอันนั่นเจ้า
ไอ้ติงถวายเพลเสร็จแล้วก็ พอมันเจ้าอาวาสสิเอาไปเฮ็ดของหวานว่าซั่นหัวบักใหญ่
มา
ไปไหนลูก
ไปได้ไง
มันอยู่ไส
เสร็จแล้ว
ฮะ
มันอยู่ไส
มันอยู่ในวัด
ตอน
มันแหละ
เสร็จแล้ว
มันครูสิเฮ็ดเพลวันจันทร์แต่วันจันทร์เพิ่นสิมานะ
มาเอาหลังคาลง
หือหลังคากุฏิว่าซั่น
เออนั่นล่ะเพิ่นสิเอาลงเพิ่นสิเฮ็ดกุฏิไม้สัก
อืม คุณ
ฉันเสียใจจริงๆนะคะ ที่เป็นต้นเหตุ
เปี้ย เปี้ย
ทำให้ชีวิตของคุณหญิงต้องวุ่นวาย
เปี้ย จุ๊บจุ๊บนะ
ตอนเล่นนะ
กินนมหมดจ้ะ กรรไกรหนูอยู่ไหน
ท่านชายก้อง
เออมันเล่นไม่ได้ลูก
ยายซื้อจอไปแล้ว
ไส
นี่ขาดหกทางนึง
จะมารู้ใจ
ฟังเลย
ไงคะ
นี่ดิ
<laughs>
ทำไมฉันจะไม่รู้
เปล่าเก็บ เอาไว้ซะก่อนไว้หาต่อของ
คืนนั้นที่หัวหิน คุณหญิงก็ยังไม่กลับ
ลืมเจาะ
คุณการะเกดเห็น เป็นเรื่องน่าหัวเราะมากนะคะ ที่หญิงทำอะไรน่าอายแบบนั้น ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณหญิง ฉันชื่นชมคุณหญิงด้วยซ้ำ ที่คุณหญิงไม่ยอมทำตามคำสั่งผิดของผู้ใหญ่ ฉันอยากให้คุณหญิงลองทบทวนดูดีๆว่าความจริงแล้วคุณหญิงคิดยังไงกับท่านชายก้องกันแน่ ถ้าคุณหญิงลองเปิดใจดูสักนิด คุณหญิงก็จะได้รู้ว่า มีใครคนหนึ่ง ที่รักคุณหญิงมาก และใช่ของคุณหญิง ที่เธอพูดแบบนี้เพราะเธออยากจะแย่งท่านชายก้องไปจากคุณหญิง ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ฉันหวังดีกับคุณหญิงจริงๆ เธออยากให้คุณหญิงได้มีความสุขคุณพูดจริง